สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ aksononlearn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์คาบนี้นะครับนักเรียนเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการหารทศนิยมนะครับและเช่นเคยครับนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม1ด้วยนะครับ ครูสอนเสร็จครูจะพานักเรียนฝึกทำจากแบบฝึกในหนังสือเรียนด้วยครับผม การหารทศนิยมนะครับนักเรียนลองพิจารณา จำนวนทศนิยม 0.16 หารด้วย4ครูยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดู ถ้าเราจะหาร 0.16 ด้วย 4 นะครับ เอาทศนิยมหารด้วยจำนวนนับเราจะทำยังไงครับ เราก็แบ่งจำนวนนี้ออกเป็น4กลุ่มเท่าๆกันใช่ไหมการหารคือการแบ่งออกเป็นส่วนส่วนส่วนละเท่าๆกันเพราะฉะนั้นนะครับ 0.16 ครูเขียนเป็น 0.01 เนี่ยนะครับ16 จำนวน จำนวน 0.01 ทั้งหมด 16 จำนวนรวมกันจะได้ 0.16 แล้วคราวนี้นะครับถ้าครูแบ่งออกเป็น4กลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันแบบนี้นะครับ แต่ละกลุ่มนะครับก็จะได้ 0.01 เนี่ยไป4จำนวนรวมกันได้ 0.04 แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ 0.16 หารด้วย 4 จะเท่ากับ 0.04 แต่ว่านะครับถ้าเราต้องมาเขียนแผนภาพแบ่งจำนวนแบบนี้ทุกครั้งการหารคงจะเหนื่อยน่าดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราหารจริงๆแล้วเราสามารถไปตั้งหารได้ครับ ผลหารเดิมนะครับ 0.16 หารด้วย 4 เราตั้งหารยาวได้เหมือนกับการหารจำนวนเลยเพียงแต่ว่านะครับเวลาเราหารนะครับเราก็ต้องมีจุดทศนิยมด้วยนะครับเริ่มจากตัวแรกครับ0หาร4ไม่ได้ให้ใส่0นะครับเพราะ0คูณอะไรก็ได้0นะครับ ก็ใส่0ข้างบน0ข้างล่างแบบนี้นะครับจากนั้นครับผ่านจุดใส่จุดนะครับเวลา0ลบกันลงมาก็ได้0ใช่ไหมครับจริงๆ0ตรงนี้ไม่เขียนก็ได้เพราะลบกันลงมาได้0อยู่แล้วนะครับผ่านจุดใส่จุด ชักตัวต่อไปลงมาก็คือเลข1ชักเลข1ลงมาครูบังเอิญชักไม่ตรงนะครับดึงลงมาไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับจริงๆต้องดึงให้ตรงกันนะครับดึงลงมาให้ตรงกันนะครับคราวนี้นะครับก็จะได้เป็นจำนวน1ใช่ไหมครับ1หาร4ไม่ได้ครับ นักเรียนก็ใส่จุดเติม0นะครับต้องเติม0ก่อนนะครับแล้วก็ใส่0ข้างบน0ข้างล่างนะครับลบกันลงมานะครับ1ลบ0ได้1นะครับเราดึงตัวถัดไปลงมาครับดึง6ลงมา ก็จะกลายเป็น16แล้วครับตัวข้างล่าง4หารอะไรได้16ครับ 4คูณ4ได้16 4คูณอะไรได้16 4คูณ4ได้16นะครับเราก็จะเติม4ตรงไปตรงคำตอบนะครับ4คูณ4ได้16ผลคูณเขียนข้างล่างนะครับจากนั้นลบกันได้0อย่างนี้ก็เรียกว่าหารลงตัวใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 0.16 หารด้วย4จะเท่ากับ 0.04 นี่คือการหารทศนิยมด้วยจำนวนเต็มเราก็ตั้งหารยาวได้เลยครับเพียงแต่ว่าผ่านจุดใส่จุดด้วยที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับ 0.16 มีค่าประมาณ 0.2 ถูกไหมถ้าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มมันจะได้0นะครับ0หารอะไรก็ได้0เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งก็แล้วกันนะครับ 0.2 หาร 4 จะได้ 0.05 ลองไปตั้งหารดูนะครับ 0.2 หารด้วย 4 หารเหมือนเดิมเลยนะ4คูณอะไรได้0 4 0 ได้0ลบกันลงมาก็ได้0เห็นไหมครับ0ตรงนี้จริงๆไม่เขียนก็ได้นะครับผ่านจุดใส่จุดครับดึงตัวถัดไปลงมาจุดนี้ใส่เฉพาะตรงคำตอบนะครับ ดึง2ลงมานะครับ4คูณอะไรได้2มีไหมครับไม่มีครับก็เป็น0นะครับ4 0ได้0นะครับ2ลบ0ได้2นะครับ ตำแหน่งถัดไปคราวนี้ไม่มีตัวเลขเติม0ได้เลยนะครับ4อะไรได้20 4 5 20ลงตัวพอดีเพราะฉะนั้นคำตอบได้ 0.05 เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นครับ 0.16 หารด้วย4ก็จะใกล้เคียง 0.05 เราได้ 0.04 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการหารทศนิยมด้วยจำนวนเต็มก็หารง่ายๆคล้ายๆกับหารจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มเลยนะครับ ไปดูหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม 1 หน้า 141 ครับ ให้หาผลหารต่อไปนี้ในกรอบข้างล่างครูจะพาทำข้อเลขคี่ส่วนข้อเลขคู่นะครับนักเรียนกลับไปฝึกทำเป็นการบ้านได้เลยนะครับ ข้อ 1 ครับ 2.3 หาร 4นะครับนักเรียนก็เอาไปทำในสมุดนะครับมันไม่มีที่ให้ตั้งหารยาวนะครับเลือกหารยาวก่อนแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าเรายังหารใหม่ๆอยู่นะครับเพื่อให้การหารมันเห็นผลชัดเจนนะครับว่าเราหารยังไงคูณแล้วได้ตรงไหนลบกันได้เท่าไหร่นะครับหารยาวจะเห็นผลที่ละเอียดกว่าเราเลือกหารยาวนะครับตั้งหารยาวในสมุดเลยครับ ตั้งหารยาวในสมุดเลย นะครับ ตัวตั้งก็คือ 2.3 ครับ ตัวหารก็คือ 4 ครับเขียนตัวตั้งไว้ข้างในเครื่องหมายหารครับเขียนตัวเลข 4 ไว้ข้างหน้านะครับ4หารอะไร4คูณอะไรได้2มีไหมครับไม่มีเนาะ4 0ได้0นะครับ2ลบ0ได้2ผ่านจุดใส่จุด ดึงหลักถัดไปลงมาครับดึง3ลงมา4อะไรใกล้เคียง23 4 5 20แบบนี้ใช่ไหมครับ3ลบ0ได้3ครับ2ลบ2ได้0นะครับ0ข้างหน้าไม่ต้องเขียน ยังมี3อยู่นะครับถ้าตอบอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเศษ3มันก็ไม่ใช่นะครับเราเติม0ได้เลยเพราะว่า 2.3 หรือ 2.3000 เราเติม0ไปอีกกี่ตัวก็ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นนะครับมันก็มีค่าเท่าเดิมนั่นแปลว่าจริงๆเราเติม0ได้เลยก็เหมือนกับเราดึง0ตัวต่อไปลงมาแบบนี้นะครับ4เท่าไหร่ใกล้เคียง30ครับ4 7 28 30ลบ28ได้2ครับดึง0ตัวต่อไปลงมาครับ4 5 20ก็จะลงตัวพอดี20ลบ20ได้0พอดีเราก็ได้คำตอบครับตอบครับคำตอบอยู่ตรงนี้นะตอบครับ 0.575 เป็นคำตอบครับนักเรียนเขียนในสมุดนะครับตอบครับ 0.575 แบบนี้นะครับ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับข้อ3ครับ 6.42 หาร 6 ครับ ตัวตั้งก็คือ 6.42 หารด้วย 6 ครับ หารเหมือนเดิมหารจากด้านซ้ายเนาะ6 1 ได้ 6 ลบกันลงมาได้ 0 0 ตรงนี้ไม่เขียนก็ได้เนาะนะครับถ้าเขียนก็ไม่เป็นไรนะครับเขียนก็ได้เหมือนกันกันผิดก็กลัวผิดก็ใส่เขียนได้นะครับ ตรงคำตอบผ่านจุดใส่จุดดึงตัวเลขถัดไปลงมาเลข4ครับ6อะไรใกล้เคียง4 6 0 ได้ 0 6 1 เป็น 6 1 ก็เกินแล้วก็ต้องใช้0เท่านั้นนะครับ6 0 ได้ 0 ครับ4ลบ0ได้ 4ดึงเลขต่อไปลงมาคือเลข2 6 7 42ครับลบกันได้0พอดีเราก็ได้คำตอบแล้วครับตอบครับ ตอบอยู่ตรงไหนครับข้างบนนะเลขข้างบนตรงนี้นะครับ 1.07 เป็นคำตอบของเราแบบนี้นะครับ ข้อต่อไปข้อ5เลยนะครับ ข้อ5ครับ 13.9 หาร2ตัวตั้งเป็น 13.9 ครับ ตัวหารเป็น2นะครับตั้งหารยาวปกติเลย1หาร2ไม่ได้เนาะเลื่อนเป็น13ได้เลยเนาะนะครับ2 6 12นะครับ13ลบ12ได้1ผ่านจุดใส่จุดที่คำตอบด้วยครับดึง9ลงมา2 9 18นะครับ19ลบ18ได้1ครับเติม0ได้เลยใช่ไหมเหมือนกับมี0ข้างหลังแล้วเราดึง0ลงมาอย่างนี้เนาะนะครับ2 5เป็น10ลงตัวแล้วนะครับหารไปเรื่อยๆจนกว่าจะหารไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคืออะไรครับ 6.95 นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปครับข้อ7 18.41 หารด้วย7ครับ ตั้งหารยาวเหมือนเดิมนะครับ เครื่องหมายหารยาว 18.41 ครับหารด้วย7 1หาร7ไม่ได้เลื่อนเป็น18เลยครับ7 1 7 7 2 14 7 3 21 3เกิน2ได้ครับ7 2 14 18ลบ14เหลือ4ครับ ผ่านจุดใส่จุดตรงคำตอบดึง4ตัวต่อไปลงมาครับ7 5 35 7 6 42 7 7 49 7เกินต้องใช้6 7 6 42ลบลงมาเหลือ2ดึง1ลงมาครับ7 3 21ลงตัวแล้วนะครับเพราะนั้นก็ตอบครับ 2.63 แบบนี้นะครับ ยากไหมไม่ยากนะครับนักเรียนก็ค่อยๆหารเหมือนหารยาวปกติอย่าลืมผ่านจุดใส่จุดเท่านั้นแหละครับแล้วก็ถ้ามันยังหารแล้วยังมีตัวเลขเหลือเราก็เติม0ต่อท้ายแล้วหารต่อไปได้เลยนะครับ ข้อต่อไปข้อ9ครับข้อสุดท้ายที่ครูจะพาทำแล้วนะครับ 39.195 หารด้วย13หารเหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องสุดคูณแม่13อะไรเงี้ยเราอาจจะต้องใช้กระดาษทดช่วยนะครับ13นะครับคูณอะไรใกล้เคียง3ไม่มีก็ต้องเลื่อนเป็น39 13 3 39พอดีลบกันได้0นะครับผ่านจุดใส่จุดดึงตัวเลขถัดไปลงมา1หาร13ไม่ได้ครับใส่0ข้างบน0ข้างล่างลบกันลงมา1ลบ0ได้1ดึง9ลงมาครับ13 1เป็น13 9ลบ3นะครับได้6นะ9ลบ3ได้6นะครับ ดึง5ต่อไปลงมาครับ13คูณ5 5 3 15ใส่5ทด1 5 1เป็น5ได้6ลงตัวพอดีนะครับลงตัวพอดีเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 3.015 นั่นเอง แบบนี้นะครับนี่คือการหารทศนิยมด้วยจำนวนเต็มนะครับนักเรียนตั้งหารเหมือนปกติเลยนะครับตัวตั้งเป็นทศนิยมตัวหารเป็นจำนวนเต็มก็สามารถหารได้เลยระวังตรงคำตอบ ผ่านจุดใส่จุดด้วยเท่านั้นเองนักเรียนก็จะหารได้นะครับ กลับไปทำการบ้านข้อที่เหลือนะครับครูเชื่อว่านักเรียนจะเก่งกว่านี้ในคาบหน้าแล้วคาบหน้าเราจะทำโจทย์ที่ยากกว่านี้ด้วยนะครับคาบนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education